สีแดงเป็นเรื่องของขยะนะครับ ต่อไปอันสุดท้าย สีน้ำเงิน มาแต่ละคนทั้งพี่ทั้งน้องนะสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห เรื่องน้ำนะครับ ในธีมเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ มาได้จุ้ยนะฮะ เป็นเต่านะฮะ กับน้องสองคนนะฮะ ครับ โอ้เห็นอย่างนี้กรรมการตัดสินยากเหมือนกันนะครับเนี่ย สีแดงขยับมาตรงนี้เลยก็ได้ เดี๋ยว สีน้ำเงินเข้าตรงนี้ก็ได้ครับ จริงๆแล้วมัน 2-2 โอเค ไม่เป็นไรครับ นะครับ สีน้ำเงินผ่านไปนะครับ แหมจุ้ยนี่กับน้องเนี่ยใกล้เคียงกันเลยหน้าตาใกล้เคียงกันเลยนะฮะโอ้โหหากันได้ยังไงครับ เชียร์ลีดเดอร์ของสีน้ำเงินนะครับ เชียร์ลีดเดอร์เขาเป็นอะไรมันก็เครียดๆเนาะ เขาเดินแบบเขาไม่คุยเลยเครียดๆนะ เอาเป็นลักษณะของนางแบบนะฮะมีปลาฉลามมาด้วยนะฮะ ปลาฉลามปลาหมึกโอ้โห อันนี้เทพเจ้านะฮะ อ๋อโพไซดอนอะ อันนี้แนวไปกรีกอียิปต์เลยนะฮะ